ทุกคนแร็คจุ๊กคุกกิ้งวันนี้จะทำผัดงัวเงียก๋วยเตี๋ยวผัดสไตล์แร็คจุกนะคล้ายๆผัดไทยแต่ไม่ใช่
เป็น
ก่อนอื่นเราตั้งกระทะใส่น้ำมันนะผัดกระเทียมให้หอมพอกระเทียมเราหอมแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปตามด้วยเต้าหู้แข็งจะสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้ให้กุ้งสุกประมาณสัก
ตาม ผัด
70% ใส่เส้นเล็กลงไปตามด้วยน้ำเปล่าให้เส้นเล็กของเรานิ่มถ้ายังไม่นิ่มเติมน้ำเพิ่มได้ปรุงรสง่ายๆน้ำมันหอยซอสปรุงรสน้ำปลารสเล็กน้อยด้วยน้ำตาลแบบผอมโคเลโคเลแล้วก็ชิมนั้นเขี่ยเส้นมาอยู่ข้างนึงใส่น้ำมันลงไปตอกไข่ลงไปรอให้ไข่มันเซ็ตตัวขึ้นมาแล้วเราก็เจาะไข่แดงเขี่ยไข่แบบนี้เขี่ยเส้นมารวมกับไข่นั้นก็ใส่ผักนะครับผมใส่เป็นถั่วงอกกุยช่ายแล้วก็กะหล่ำปลีให้ผักมันสุกนะครับใครชอบกรอบก็ผัดเร็วหน่อยตามด้วยพริกไทยจบงานกระดกลิ้นบ้างแล้วกระดกกระทะสัก2ทีเอาไปเสิร์ฟเลยเสร็จแล้วครับผัดงัวเงียนะครับผมเวลากินให้กินกับพริกป่นแล้วก็บีบมะนาวนั้นก็โคกระโหลกบ้าแหละครับโคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากันนะครับให้พริกมันเคลือบอยู่ในเส้นสูตรนี้บอกเลยอร่อยมากเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดมาทำตามเลยแร็คจุ๊กคุกกิ้ง
ผัด ปรุง ตัด จาก รอ จาก ผัด เสร็จ จาก